สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นอยากจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆ ในการดูแลสุขภาพสำหรับตัวคุณเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวกันหน่อย นอกเหนือจากนี้ก็ยังจะบอกถึงสัญญาณเตือนภัยด้านสุขภาพ มีอาการแบบนี้บ่งบอกว่าเรามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไร ลองไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดที่ว่านี้ได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ โกโก้ไม่เพียงแต่เป็นส่วนผสมในขนมหวานที่คนส่วนใหญ่ชื่นชอบนะคะ แต่ยังมีประโยชน์ทางสุขภาพที่น่าสนใจมากมาย จนถึงกับได้รับการยกย่องจากอารยธรรมมายา ในฐานะอาหารที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพ และต่อมาก็ได้แพร่หลายไปยังยุโรป จนกระทั่งกลายเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนทุกเพศทุกวัย และวันนี้เรามีการวิจัยหลายฉบับที่ยืนยันถึงประโยชน์ต่างๆของโกโก้ที่อาจช่วยปรับปรุงสุขภาพได้จริงด้วยล่ะค่ะ 1. อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระโพลีฟีนอล โกโก้เต็มไปด้วยสารโพลีฟีนอลซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่พบได้ในอาหารหลากหลายชนิด เช่น ผลไม้ ผัก ชา และไวน์ ซึ่งสารเหล่านี้ช่วยลดการอักเสบ และช่วยป้องกันเซลล์ในร่างกายจากความเสียหายจากอนุมูลอิสระ นอกจากนี้ก็ยังช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด ลดความดันโลหิต คอเลสเตอรอล และน้ำตาลในเลือด ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น โรคหัวใจและเบาหวานค่ะ 2. ช่วยลดความดันโลหิต จากการศึกษาพบว่าโกโก้และช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมของโกโก้ในปริมาณสูง สามารถช่วยลดความดันโลหิตได้จริง โดยสารฟลาโวนอลในโกโก้สามารถกระตุ้นการผลิตไนตริกออกไซด์ในเลือด ซึ่งทำให้หลอดเลือดขยายตัว และช่วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ซึ่งผลจากการศึกษาในผู้ป่วยก็พบว่า การบริโภคโกโก้สามารถช่วยลดความดันโลหิตในผู้ที่มีความดันสูงได้อย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียว 3. ลดความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจวายและโรคหลอดเลือดสมอง สารฟลาโวนอยด์ในโกโก้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความดันโลหิตเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีบทบาทในการลดคอเลสเตอรอลชนิด LDL ซึ่งเป็นไขมันที่ไม่ดีในร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังช่วยป้องกันการเกิดลิ่มเลือด คล้ายกับการใช้แอสไพริน และช่วยลดการอักเสบในร่างกายค่ะ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการป้องกันโรคหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และภาวะหัวใจล้มเหลว ซึ่งการศึกษาในคนมากกว่า 150,000 คนพบว่า การบริโภคช็อกโกแลตที่มีโกโก้มากขึ้น มีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ และการเสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองอย่างมีนัยสำคัญด้วย 4. ประโยชน์ที่น่าทึ่งในชีวิตประจำวัน นอกจากประโยชน์ในด้านการรักษาสุขภาพแล้ว โกโก้ก็ยังมีผลดีต่อสุขภาพอื่นๆ ที่คุณอาจไม่คาดคิด คือช่วยทำให้หัวใจแข็งแรง สารฟลาโวนอยด์ในโกโก้จะช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต และป้องกันการอุดตันในเลือด ช่วยลดความเครียด กรดอะมิโนทริปโตฟานในโกโก้สามารถกระตุ้นสมองให้หลั่งสารเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ทำให้ผิวสวย โกโก้มีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์และการเกิดริ้วรอย ป้องกันสมองเสื่อม สารฟลาโวนอยด์ในโกโก้ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมอง และป้องกันโรคอัลไซเมอร์ โกโก้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของผงโกโก้ที่ใช้ในการทำขนมหรือเครื่องดื่ม หรือแม้แต่การบริโภคในรูปแบบช็อกโกแลตที่มีฟลาโวนอลสูง เพื่อประโยชน์สูงสุดในการรักษาสุขภาพ ควรที่จะเลือกทานในปริมาณที่พอเหมาะ และหลีกเลี่ยงการทานมากเกินไปค่ะ โกโก้ไม่เพียงแต่เป็นของหวานที่ช่วยเพิ่มรสชาติให้ชีวิต แต่ยังเป็นแหล่งสำคัญของสารต้านอนุมูลอิสระ และฟลาโวนอยด์ที่ช่วยในการป้องกันโรคหัวใจ ลดความดันโลหิต และมีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังช่วยบำรุงผิวพรรณและมีผลดีต่อการทำงานของสมองและอารมณ์ ถ้าหากทานในปริมาณที่พอเหมาะ โกโก้สามารถเป็นตัวช่วยที่ดีในการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวันของเราได้ด้วยค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
เข้าสู่ช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ เรื่องราวเล็กๆที่เราย้ำอยู่เสมอว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วคุณไม่ควรจะมองข้าม ควรที่จะให้ความสนใจใส่ใจ เพราะอาจจะนำมาซึ่งปัญหาที่น่ากลัวในอนาคตก็เป็นได้ เรื่องเล็กที่ว่านี้มีอะไรบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลเปิดตัวรายงานสุขภาพคนไทยปี 2568 นำเสนอสัญญาณเตือนสำคัญของสังคมไทยผ่าน 10 ตัวชี้วัดเรื่องสุขภาพจิตคนไทยเปิด 10 สถานการณ์เด่นทางสุขภาพปี 2568 พร้อมเรื่องพิเศษประจำฉบับเรื่องเกิดน้อยกู่ไม่กลับต้องปรับและรับมืออย่างไรมุ่งสะท้อนปัญหาอัตราเกิดที่ลดลงและภาพรวมสุขภาวะคนไทย นายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.กล่าวว่าสสส.จัดทำรายงานสุขภาพคนไทยต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2546 ตามแผนพัฒนาระบบและกลไกสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเพื่อคืนข้อมูลที่สำคัญด้านสุขภาวะต่อสังคมไทยและเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงวิชาการจากสถานการณ์สุขภาพในหลากหลายมิติไม่จำกัดเพียงแค่สุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตใจของคนไทยแต่สะท้อนให้เห็นถึงพลวัตของระบบสุขภาพที่มีความสอดคล้องกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและนโยบายของภาครัฐรายงานสุขภาพคนไทยปี 2568 มี 4 ส่วนหลักสำคัญ 1. หมวดตัวชี้วัดสุขภาพจิตคนไทยนำเสนอข้อมูลสถานการณ์และปัจจัยที่ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพจิตในไทยพร้อมนำเสนอตัวชี้วัดเรื่องนโยบายและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพจิต 2. สถานการณ์เด่นทางสุขภาพนำประเด็นที่อยู่ในความสนใจของสังคมไทยในรอบปีที่ผ่านมาพร้อมสะท้อนข้อเสนอแนวทางพัฒนานโยบายด้านสุขภาพ 3. เรื่องพิเศษประจำฉบับเรื่องเกิดน้อยกู่ไม่กลับต้องปรับและรับมืออย่างไรนำเสนอปัญหาอัตราการเกิดที่ลดลงและ 4. ผลงานดีๆเพื่อสุขภาพคนไทยนำเสนอความสำเร็จทางการแพทย์และสาธารณสุขสสส.มุ่งหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำรายงานสุขภาพคนไทยปี 2568 ไปใช้ประโยชน์ ทั้งการพัฒนากำหนดนโยบายติดตามหรือขับเคลื่อนงาน สร้างเสริมสุขภาพที่สอดคล้องกับสถานการณ์สุขภาพของคนไทย เป็นจุดเริ่มต้นของการสื่อสารทางสังคม นำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับประชาชน รองศาสตราจารย์ดร.เฉลิมพล แจ่มจันทร์ หัวหน้าโครงการจัดทำรายงานสุขภาพคนไทย ปี 2568 กล่าวว่า ตัวชี้วัดปี 2568 นำเสนอสถิติในประเด็นสุขภาพจิตคนไทยทั้งหมด 10 ตัวชี้วัด ที่สะท้อนสถานการณ์แนวโน้มและปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของคนไทยในมิติต่างๆ ทั้งในระดับบุคคล ครัวเรือน ชุมชนและสังคม โดยข้อมูลด้านสุขภาพจิต พบคนไทย 13.4 ล้านคน เคยประสบปัญหาสุขภาพจิตหรือโรคจิตเวชขณะเดียวกันอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จในไทยยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา กลุ่มเยาวชนอายุ 15-29 ปี ที่ต้องเผชิญภาวะเครียด วิตกกังวลซึมเศร้าและมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายสูง มีสาเหตุมาจากการเรียน สื่อสังคมออนไลน์ ความรุนแรงในครอบครัว และความคาดหวังจากสังคม ในมิติสุขภาพจิตเชิงบวก พบกลุ่มวัยก่อนสูงอายุ 45-59 ปี ระดับความสุขต่ำที่สุด สะท้อนถึงความเปราะบางทางอารมณ์ในช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิต ในด้านความรู้พบคนไทย 1 ใน 3 มีความรอบรู้สุขภาพจิตในระดับสูง แต่ยังมีอคติและความเข้าใจผิด เช่นการมองว่าการฆ่าตัวตายคือความอ่อนแอสถานการณ์เด่นทางสุขภาพปี 2568 ที่อยู่ในความสนใจของสังคม มี 10 สถานการณ์ประกอบด้วย แก้กฎหมายสุรา จับตาผลกระทบด้านสังคมและสุขภาพ บุหรี่ไฟฟ้าภัยคุกคามสุขภาพที่บุกเกมรุก กัญชาทางการแพทย์กับความสับสนทางนโยบาย ประเทศไทยกับวันที่คาสิโนถูกกฎหมายอาจไม่ได้คุ้มเสีย ถอดบทเรียน The iCon เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อแชร์ลูกโซ่ อุบัติเหตุรถบัสโดยสาร หลากหลายคำถามเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย การจัดการน้ำท่วมในภาคเหนือ ลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ความซับซ้อนของมาตรการของรัฐในการจัดการกากของเสียอุตสาหกรรมและขยะอันตราย และชีวิตติดหนี้ปัญหาใหญ่ครัวเรือนไทย
กลับมามองครับว่าการพัฒนาเศรษฐกิจของเราที่ใช้ระบบทุนนิยมและบริโภคนิยมนั้น อาจจะทำให้สุขภาพกาย การกินดีอยู่ดีมากขึ้น ความสะดวกสบายมากขึ้น การเดินทางดีขึ้น แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะทิ้งไว้สำหรับกลุ่มคนที่แข่งขันไม่ได้ กลุ่มที่เป็นผู้แพ้ และมีปัญหาสุขภาพจิตนั้นเราจะสามารถสร้างสังคมที่เอื้ออาทรได้อย่างไรการดูแลซึ่งกันและกันการมองให้เห็นว่าคนรอบข้างนั้นใครที่มีแรงกดดันสูง ใครที่กำลังจะเข้าสู่ภาวะเครียด การให้กำลังใจเยียวยาและดูแลซึ่งกันและกัน ในสังคมที่แรงกดดันสูงนี้ยังเป็นความโหยหาที่ต้องใช้พลังของทุกคนในสังคมที่ต้องขับเคลื่อนร่วมกันครับ
ครับก็คงต่อเนื่องมาตามเนื้อหาที่เราพยายามสื่อครับว่าปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่ปัญหาของปัจเจกเท่านั้นไม่ใช่ปัญหาของตัวบุคคลมันเป็นปัญหาหรือเป็นผลกระทบที่มาจากทั้งครอบครัวทั้งชุมชนทั้งบริบทภาพรวมของประเทศแล้วก็รวมไปถึงระดับโลกนะครับเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหามันก็ต้องอาศัยความร่วมมือในแง่ที่ว่าเราพยายามสื่อว่าปัญหาสุขภาพจิตไม่ใช่ปัญหาของบุคคลนั้นบุคคลเดียวแต่เป็นปัญหาของสังคมที่อาจจะต้องช่วยกันในการที่1พยายามเข้าใจนะครับเราจะเคยได้ยินคำว่าความรอบรู้สุขภาพจิตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมันจะมีความสำคัญมากขึ้นในอดีตเราจะพูดถึงความรอบรู้ทางสุขภาพใช่ไหมครับแต่อนาคตความรอบรู้ทางสุขภาพจิตจะเป็นปัจจัยที่สำคัญมากขึ้นที่เราต้องให้คนไทยรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถปฏิบัติตนได้ถูกต้องขึ้นในการที่ทำให้ทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นนะครับมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นภาพรวมข้อเสนอนะคือมันคือโจทย์ของทั้งสังคมที่เราจะต้องช่วยกันในการดูแลสุขภาพจิตของคนทุกคนครับ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปากช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคน ดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริงเพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสาระที่น่าสนใจที่เป็นเทรนด์ของประเทศไทยและเทรนด์ของโลกใบนี้วันนี้มีเรื่องราวอะไรบ้างติดตามไปด้วยกันในช่วง ข่าวรอบวันค่ะ
วิทยาลัยการพัฒนาและฝึกอบรมด้านการบิน มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จัดแข่งขันการบินเสมือนจริง โดยเครื่องจำลองการบิน ภายใต้โครงการ Flight Simulator Landing Challenge 2025 เปิดโอกาสให้เยาวชนได้สัมผัสประสบการณ์บินเสมือนจริง ผ่านเครื่องจำลองการบิน เสริมสร้างทัศนคติที่ดีต่ออาชีพนักบิน และจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้กับผู้ที่มีความใฝ่ฝันในเส้นทางการบิน พร้อมเปิดตัวหลักสูตรปริญญาตรี ควบใบอนุญาตนักบินพาณิชย์ตรี ในระยะเวลา 3.5 ปี ตอบสนองต่อความต้องการแรงงานในอุตสาหกรรมการบินและโลจิสติกส์ที่มีความต้องการกำลังคนสูงสุด
ซึ่งตอนนี้มหาลัยธุรกิจบัณฑิตโดยวิทยาลัยการพัฒนาและฝึกอบรมด้านการบินเราก็ได้ทำหลักสูตรร่วมกับทางโรงเรียนการบินไทยอินเตอร์ฟลายอิงนะคะเป็นหลักสูตรนักบินนะคะซึ่งก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ โดยใช้เวลาเรียนประมาณ3ปีครึ่งนะคะโดยค่าใช้จ่ายที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุดค่ะตัวจุดเด่นของหลักสูตรนะคะก็เป็นการทำความร่วมมือกับทางโรงเรียนไทยอินเตอร์ฟลายอิงนะคะเด็กที่เรียนกับเราเนี่ยก็คือเรียนในหลักสูตร 4 ปีปกติในสาขาการจัดการเทคโนโลยีการบินและการอำนวยการบินนะคะโดยในขณะเดียวกันก็จะเรียนคู่ขนานไปกับการเรียนภาคปฏิบัติภาคทฤษฎีและปฏิบัติของทางโรงเรียนไทยอินเตอร์ฟลายอิงนะคะซึ่งเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลกันทั้งสองฝ่าย
ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง กองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.ร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงาน 10 ปีกอช.สุขได้ลุ้นสุขได้ออมกับหวยเกษียณ โดยมีดร.เผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในพิธี พร้อมนำเสนอนวัตกรรมการออมรูปแบบใหม่ สลากกอช.หรือหวยเกษียณ ตั้งเป้าเปลี่ยนพฤติกรรมการออมคนไทยภายใต้แนวคิด ซื้อหวยเงินไม่หายกลายเป็นเงินออม เพื่อขยายโอกาสการออมให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม พร้อมให้คำแนะนำด้านการออม และการวางแผนการเงิน ซึ่งสะท้อนให้เห็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการสร้างวินัยการออม และเตรียมพร้อมให้คนไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคงทั้งนี้ปัจจุบันร่างแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวาระ 2 และ 3 ในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ เพื่อให้กอช.มีหน้าที่และอำนาจในการออกและจำหน่ายหวยเกษียณต่อไป
ก็เล่าอย่างนี้ครับ ร่างกฎหมายเสร็จแล้ว ส่งเข้าครม.ครม.เห็นชอบแล้วนะครับครม.ส่งให้กฤษฎีกาตรวจแก้เรียบร้อยแล้วส่งเข้าสภาวาระหนึ่ง เห็นชอบ เรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนเป็นเอกฉันท์ทั้งสภานะครับแล้วก็ส่งไปที่กรรมาธิการนะครับในการพิจารณาปรับแก้กรรมาธิการก็ไม่มีใครสงวนความเห็นเห็นชอบกัน เอกฉันท์เช่นเดียวกัน นะครับปัจจุบันกำลังส่งเข้า สภาในการพิจารณาวาระ2และวาระ3ในวันที่23กรกฎาคมนี้นะครับเข้าเป็นวาระที่2เลยนะครับก็น่าจะช่วงเช้าก็น่าจะเรียบร้อยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วส่งไปที่วุฒิสภานะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการทูลเกล้าต่อไป
นายวิเชียร สิริเศรษฐ์รองประธานศาลฎีกาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเสวนาวิชาการสาธารณะเรื่องบวรในยุควิกฤตเสาหลักหรือเสาหักซึ่งจัดขึ้นโดยหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงหรือบยศ.รุ่นที่ 29 สถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมณห้องประชุมคอนเฟอเรนซ์ฮอลล์สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทย ภายในงานมีผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 29 นำโดยนางจิรัตน์ ตันติเวชกุล เลขาธิการสถาบันพัฒนาข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมหลักสูตรผู้บริหารกระบวนการยุติธรรมระดับสูงรุ่นที่ 29 ผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนคณะครูนิสิตนักศึกษานักเรียนร่วมรับฟังเสวนาที่มีการถอดบทเรียนความรู้บทบาทของบวรได้แก่ บ้านวัดโรงเรียนในสังคมไทยท่ามกลางสถานการณ์ปัจจุบันภายใต้หัวข้อเสวนาวิกฤตในบ้านจากความรุนแรงสู่ความอบอุ่นโดยนำเสนอแลกเปลี่ยนประเด็นหลักได้แก่ความรุนแรงในครอบครัวและผลกระทบต่อเด็กการใช้อำนาจปกครองเด็กในคดีครอบครัวและปัญหาช่องว่างสัมพันธภาพในครอบครัวกับความเสี่ยงจากภัยออนไลน์นอกจากนี้ยังมีการเสวนาภายใต้หัวข้อวิกฤตในวัดการฟื้นฟูศรัทธาและบทบาทเชิงสังคมมีการนำเสนอแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประเด็นหลักได้แก่ปัญหาธรรมาภิบาลและความโปร่งใส ความเสี่ยงด้านความรุนแรงและการล่วงละเมิดโอกาสในการสร้างวัดให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคนรุ่นใหม่โดยนายบุญเชิดกิติธรางกูลรองผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้นำเสนอหัวข้อวัดศูนย์กลางชุมชนโดยหยิบยกสถานการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นว่าข่าวพระภิกษุสงฆ์13 รูปที่ลาสิกขาเพศเพราะผัวพันกับหญิงสาวชื่อย่อกอไม่ใช่แค่ข่าวเช้าแต่คือแรงสั่นสะเทือนศรัทธาตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาและมองวิกฤตครั้งนี้ให้ลึกกว่าที่ตาเห็นคือวิกฤตศรัทธาวิกฤตพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาไม่เคยสึกไปพร้อมกับใครเพราะศาสดาในพระพุทธศาสนาคือพระธรรมและพระวินัยยังคงเฝ้ามองและคัดกรองพระที่ประพฤติไม่ดีออกไป พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้เรายึดคน แต่สอนให้ยึดธรรมที่ไม่เคยเปลี่ยนตามคน อย่าให้ความผิดของพระบางรูปมาบดบังแสงธรรมทั้งผืน พร้อมทั้งถอดบทเรียน 8 หัวข้อ พฤติกรรมหญิงสาวที่พระภิกษุสงฆ์ควรระวังอาทิ บุคลิกดี แต่งหรู ขับรถแพง แสดงตัวว่าเลื่อมใส ถวายทานอย่างเปิดเผย เริ่มคุยเรื่องศาสนา และเรื่องทั่วไป เสนอเป็นโยมประจำ เป็นบุตรบุญธรรม ขอติดตามถวายงานอย่างใกล้ชิดเป็นต้น ส่วนการเสวนาวิกฤตในโรงเรียน พื้นที่ปลอดภัยเพื่อการเรียนรู้ กับการนำเสนอและถอดบทเรียนที่สำคัญกับปัญหาความรุนแรงและอำนาจนิยม การกลั่นแกล้งและภัยออนไลน์ และ AI รวมถึงปัญหายาเสพติดและการพนันในสถานศึกษา ภาระงานของครูที่ส่งผลต่อการดูแลเอาใจใส่เด็กและเยาวชน พร้อมกันนี้มีการนำเสนอแผนยุทธศาสตร์ กระบวนการยุติธรรม ภายใต้แนวคิด ยุติธรรมที่เป็นมิตรกับเด็กและเยาวชน ซึ่งผู้เข้าร่วมอบรมหลักสูตรบยศรุ่นที่ 29 เสนอแผนยุทธศาสตร์บวร เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมที่เป็นมิตรกับเด็กและเยาวชน โดยบูรณาการพลังจากบ้าน วัด และโรงเรียนในการป้องกัน เข้าถึง และฟื้นฟูอย่างเป็นระบบ รองรับความท้าทายจากอาชญากรรมสมัยใหม่ และภัยจากโลกดิจิทัล พร้อมผลักดันเป็นนโยบายระดับชาติ และจัดตั้งศาลเยาวชนเชิงรุก ในพื้นที่เป้าหมายทั่วประเทศ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ แน่นอนละค่ะ ข้อมูลข่าวสารสาระที่น่าสนใจในการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ